ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Hare and Its Friends. A hare had a lot of animal friends. One day it heard a hound in the jungle. The hare was afraid that it would be eaten, so it asked for help from its friends. The hare first went to the horse and asked to ride on its back. The horse refused and told the hare to go to other animals. The hare went to the bull next. It hoped that the bull would use its sharp horn to get rid of the hound. The bull said it was busy. It told the hare to ask for help from the goat. When the goat heard the hare's request, it refused and told the hare to go to the sheep. The sheep said it could not help because the hound loved to eat sheep even more than hares. The hare then went to the cow. The cow was the hare's last hope. However, the cow said this was not its business. Finally, the hound came close to the hare. The hare used its own speed to escape from the sharp teeth of the hound. Moral of this fable? He that has many friends has no good friends.
นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายป่ากับผองเพื่อน กระต่ายป่าตัวหนึ่งคบหาสัตว์ป่าน้อยใหญ่เป็นเพื่อนมากมาย วันหนึ่ง มันได้ยินเสียงหมาล่าเนื้อเห่าดังอยู่ในป่า ด้วยความกลัวว่าจะถูกจับกิน กระต่ายป่าจึงรีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ โดยวิ่งไปหาม้าเป็นตัวแรก จะขอขึ้นขี่หลังม้า แต่ม้าปฏิเสธ แล้วบอกให้มันไปหาสัตว์อื่น กระต่ายป่ารีบไปหากระทิง หวังจะให้กระทิงใช้เขาแหลมๆ ขับไล่หมาล่าเนื้อ แต่กระทิงกลับบอกว่ามันไม่ว่าง ให้กระต่ายป่าไปขอความช่วยเหลือจากแพะ พอแพะได้ฟังคำขอร้องของกระต่ายป่าก็รีบปฏิเสธ แล้วบอกให้กระต่ายป่าไปหาแกะแทน แต่เจ้าแกะบอกว่ามันช่วยไม่ได้ เพราะหมาล่าเนื้อชอบกินแกะมากกว่ากระต่ายป่าเสียอีก กระต่ายป่าจึงไปหาวัว ซึ่งเป็นความหวังสุดท้ายของมัน แต่วัวกลับบอกว่าธุระไม่ใช่ สุดท้ายเมื่อหมาล่าเนื้อวิ่งเข้ามาใกล้ กระต่ายป่าก็ใช้ความว่องไวของตัวเอง กระโดดหนีจนรอดพ้นจากคมเขี้ยวของหมาล่าเนื้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนที่มีอยู่มากมาย อาจไม่ใช่เพื่อนแท้เลยสักคน
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย